ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมีนนะคะ ลัคนามีนประจำเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ ชาวราศีมีนนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคมเนาะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทางลัคนานะคะ แล้วก็ราศีเลย เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองค่ะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปนะคะ หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะของคุณมีนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ เป็นอย่างไรบ้าง บางเคสนะคะ พวกคุณทั้งคู่เนี่ยจบกันไปนะคะ อาจจะเป็นด้วยเรื่องของอารมณ์นะคะ และก็การเข้าใจผิดกันและกันนะคะ ตอนที่ จบกันไปในอดีตที่ผ่านมาทั้งคู่ยังคงมีความรู้สึกดีๆให้กันอยู่เลยค่ะ ยังรักกันอยู่เลย แต่ว่า อาจจะด้วยวัย ด้วยวุฒิภาวะในด้านของอารมณ์นะคะ หรือว่าด้วย ด้วยสถานการณ์ณจุดๆนั้นนะ ทำให้ตัดสินใจที่จะจบกัน ทั้งๆที่ยังรักกันอยู่ ทั้งๆที่มีความรู้สึกว่ามันยังไปกันได้อยู่นะคะ คุณทั้งคู่มีความผูกพันกันในระดับ ระดับหนึ่งเลยอะ อืม แต่ก็อย่างที่บอกด้วยเรื่องของอารมณ์นะคะ และอาจจะเกี่ยวข้องกันในเรื่องของการเข้าใจผิดด้วยนะคะ ความสัมพันธ์นี้ก็เลยจบลงไปนะคะ แล้วก็แยกย้ายออกไปใช้ชีวิตนะคะ กันและกัน ทีนี้เรามาดูนะคะว่าในเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้าง Main Energy ที่ออกมานะ คือไพ่ Temperance นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสำหรับคุณมีนในเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ แน่นอนวันนี้เป็นเพียงแค่ general reading เท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวมันอาจจะสลับกันได้นะคะ โอเค เดือนนี้คุณมีนคุณมีเกณฑ์ที่จะเซอร์ไพรส์นะคะ ได้รับการติดต่อมาจาก ใครคนหนึ่งนะคะ ที่ห่างหายกันไปแล้ว อาจจะเป็นคนที่คุณคิดถึงมาตลอดเลยก็ได้ค่ะ มีเขาอยู่ในใจมาตลอดนะคะ มีเขาอยู่ในใจมาเสมอ ในเดือนนี้มีจังหวะได้กลับมาพูดคุยกันนะคะ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทักเรามาก่อนนะคะ การทักของเขาก็ไม่ได้แบบว่าทะเลอะทะล่าเข้ามานะ เขาก็ส่องเรามาสักพักหนึ่งแล้ว หรือว่าอาจจะตามดูข้อมูลเรามาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วเขารู้สึกว่า อืม เดือนนี้เนี่ยแหละเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการที่แบบจะคุยอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละค่ะ มีเกณฑ์ที่ว่าจะได้ รับการติดต่อจากคนที่เรารู้สึกว่าเซอร์ไพรส์ คือเราคาดไม่ถึงนะคะ คุณแฮปปี้นะคะ ในการที่ได้คุยกับคนคนนี้อีกครั้งหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันน่ะ คุณก็มีความรู้สึกกังวลและไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้เช่นเดียวกัน ว่ามันจะ work จริงๆหรือไม่นะคะ เอ่อ มันอาจจะเป็นไปได้ว่าในอดีตที่ผ่านมาเราทั้งคู่อาจจะจากกันด้วยไม่ดีเท่าไหร่ หรือเขาอาจจะทำอะไรที่แบบไม่ค่อยน่ารักนะคะสำหรับกับเราอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เราค่อนข้างที่จะคิดมากพอสมควรนะคะ ว่า อืม กลับมาคุยแล้วมันจะยังไงต่อ มันจะแฮปปี้ไหม หรือว่ามันจะอะไรนะคะ เรามีความสงสัยมากมายค่ะ เกี่ยวกับคนคนนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวดูเขากันบ้างนะคะว่าคุณคนนี้เนี่ยเขาเป็นยังไงนะคะในเดือนนี้การที่เขาได้ไปใช้ชีวิตนะคะ ที่ไม่มีเรามันอาจจะทำให้เขาได้เรียนรู้ว่าเราเป็นคนที่เขาอยากมีมากที่สุดอะ หรือเราทำให้เขามีความสุขมากที่สุดนะคะ เป็น เป็นสิ่งที่ตกตะกอนแล้วนะคะ สำหรับคนคนนี้ เอ่อ เดี๋ยวนะ ไพ่แปลกๆ ขอ clarify แป๊บนึงนะคะเขาโตขึ้น เอ่อ การที่คุณกลับมาพูดคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่ง คุณจะสามารถสัมผัสได้ว่าคนคนนี้โตขึ้นนะคะ วุฒิภาวะอะไรหลายๆอย่าง ค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่ หรือว่ามีเหตุผลมากขึ้นนะคะ อาจจะเกิดจากการที่เขาได้ไปใช้ชีวิตอะไรมาใดๆก็ช่าง แต่ว่าเขาเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีก็คือโตขึ้น ในวันนี้นะคะ ในช่วงนี้คนคนนี้ต้องการที่จะมีความสัมพันธ์ในแบบที่จับต้องได้และมั่นคงเขามองว่าเขาต้องการคนแบบเราเนี่ยแหละที่ที่จะไปสานความสัมพันธ์หรือที่จะสามารถทำให้เป็นความสัมพันธ์ในแบบที่เขาเองต้องการได้อะ มีไพ่ออกมา clarify แบบประมาณว่าเขาก็คิดมาดีแล้วนะคะในเรื่องนี้ เอ่อ ส่วนในเรื่องของความเย็นชาของเราหรือว่าไม่ค่อยสม่ำเสมอของเรา เขาสามารถเข้าใจได้ว่าเหตุเกิดจากอะไร แล้วก็ดูแล้วเขาก็จะมีความพยายามในการพูดคุยกับเราต่อไปนะ ดูเหมือนกับว่าในเดือนนี้เขาจะเข้าหาเราเป็นพิเศษนะคะ มีเราจะเห็นความพยายามของเขาว่าเออเขา take action ยังไง พยายามคุยกับเรายังไงนะคะ ดูกันว่าแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะในเดือนนี้ คุณคือชัยชนะที่เขาอยากได้อะหรือคุณคือเป้าหมายที่เขาต้องการนะคะ หากไม่มีคุณแล้วเนี่ย เขารู้สึกว่ามันอาจจะยากที่จะทำให้เขามีความสัมพันธ์หรือว่า มีอะไรในแบบที่เขาต้องการได้ คุณค่อนข้างสำคัญเลยนะคะ ไม่รู้จะไปยังไงแต่ว่า ฉันคิดว่าคุณน่าจะเข้าใจอะหรือถ้าสมมุติว่าคุณพิจารณาหรือว่าดูการกระทำเขาแล้วอะคุณจะสัมผัสได้ถึงความจริงใจนะแล้วก็ความจริงจังว่าเออครั้งนี้เขามาจริงๆคือเขาตั้งใจจริงๆอือฮึ แล้วเราล่ะ เราตั้งตัวไม่ถูกแล้วเรายังสับสนอยู่ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่า ทุกๆอย่างมันเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากแต่คุณจะสัมผัสได้ถึง ความ รู้สึกปลอดภัยที่ได้คุยกับเขา สิ่งที่มันทำให้คุณว้าวุ่นใจก็คือคุณค่อนข้างกลัวในอนาคตว่า เฮ้ยมันจะยังไงอะมันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงแต่ว่าที่แน่ๆคือความรู้สึกดียังอยู่ ความรักยังอยู่ตรงนั้นการกลับมาคุยของคุณกับเขาในครั้งนี้จะทำให้เราทั้งคู่เนี่ย มีความรู้สึกดีๆกลับมาอีกนะคะซึ่งมันก็ดูจะแฮปปี้ มากพอสมควรเลยนะคะ ดีค่ะ เอ่อสิ่งที่เขาจะทำกับคุณต่อไป เขากลับมาแล้วเขาสู้แหละคุณ ถึงแม้ว่าตัวคุณเองจะพยายามที่จะแบบบ่ายเบี่ยงหรืออะไรใดๆก็ช่าง แต่ดูเหมือนว่าเขาค่อนข้างสู้นะ ในการที่จะยังมีเราอยู่ในชีวิต เพราะมันคือ มันคือความจริง ความจริงของใจเขาอะที่ว่าเขาต้องการเรานะคะ เขาเลือกที่จะทำแบบนี้นะคะ แล้วเราล่ะคะ เราจะทำยังไง กับคนคนนี้ที่กลับเข้ามา ก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรกับเขา นะ นอกจากดูดูไป ระมัดระวังนิดนึงนะคะ คุณมีนในเรื่องของอารมณ์ แต่มันก็อาจจะยากแหละ เพราะว่าเราเป็นชาวธาตุน้ำอะ หลายๆอย่างมันเซนซิทีฟในเรื่องของอารมณ์เรายิ่งดีฟเข้าไปใหญ่นะคะ การที่เลือกจะรักใครสักคนเนี่ย ของชาวราศีมีนก็ดูเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆ เพราะเวลาคุณให้เขาเนี่ยคุณให้เขาทั้งใจ ก็เข้าใจได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่ารีบ อย่าเร่งรัดนะคะ มันจะทำให้คุณเครียดและไม่สามารถที่จะมองเห็นภาพตรงหน้าคุณได้จริงๆ บางเคสอาจจะมีความแบบ กังวลในเรื่องของอนาคตนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทั้งๆที่ในปัจจุบันมันก็ยังดีอยู่มากๆนะคะ เพราะฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ เอาเป็นว่าจุดๆนี้ในเดือนนี้สิ่งที่ดีๆก็มีเข้ามานะคะ ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไป อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันบ้างนะคะว่า ในเดือนนี้นะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ใบแรกที่ออกมานะคะ very soon ค่ะ Calling in your soulmate นะคะ pay attention to the red flag อืม มันเร็วๆนี้มันมีเกณฑ์ที่ว่าจะมีคนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้แบบกระโดดเข้าไปในความสัมพันธ์นี้แบบเต็มตัวนะคะ คุณก็ค่อยคุณก็ค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวเองเช่นกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่การคิดมากไปไม่ดีนะนะ แล้วก็คำแนะนำนะคะ perfect timing นะคะ compromise นะคะ in the near future มันอาจจะเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วค่ะ ที่คุณทั้งคู่ได้กลับเข้ามาพูดคุยกันใหม่นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองก็ไม่มีใคร เขาเองก็ไม่มีใครนะคะ และเขาเองก็มีความจริงจัง และก็จริงใจในการที่จะกลับเข้ามา ค่อยๆคุย ค่อยๆ ค่อยๆคุย ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ compromise เหมือนแบบกลับมาทำความรู้จักกันอีกรอบอะนะคะ ก็ค่อยๆให้เวลากับเรื่องนี้ไปนะคะ ในอนาคตมันก็มีเกณฑ์ที่ว่าคุณทั้งคู่จะสามารถทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะเอ่อเติบโตมากขึ้นนะคะ หรือแน่นแฟ้นมากขึ้นได้ แต่ว่าอาจจะต้องผ่านช่วงนี้ไปก่อนอะช่วงที่แบบคิดลบ หรือว่าช่วงที่แบบคิดมากนะคะ หลายๆอย่างก็เดี๋ยวให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์เองนะคะเอาละค่ะสำหรับของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ใน episode นี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ รักษาสุขภาพกันนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ